สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Idea Style ของเรานะคะ หลังจากที่ห่างหายจากการลงคลิปไปนานมาก วันนี้นะคะก็มีเทคนิคดีๆนะคะ ที่ไล่สีข้างแบบนี้นะคะทำยังไงเนาะหลายๆคนถามเข้ามาเยอะมากๆนะคะว่า มันทำยากไหมมันต้องใช้อะไรอะไรอย่างเงี้ยคืออยากจะบอกว่าวิธีเนี้ย ทำแบบนี้นะคะ มันใช้ได้หลายวิธีมากๆ แล้วแต่แบบความถนัดของแต่ละคนเลยนะคะ วันนี้กีก็เลยเลือกวิธีที่ ง่ายที่สุดนะคะ และทุกคนสามารถทำได้มาบอกกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ลงสีเจลทาปกติเลยนะคะ สองชั้นเนาะ ทาเสร็จนะคะ แล้วก็เข้าเครื่องอบ หกสิบ วินาทีตามปกติได้เลยค่ะ นี่อันนี้คือลงรอบที่สองนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปอบ หกสิบ วินาทีค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ลงอีกสีหนึ่งได้เลยนะคะ ของกีในรูปคือมันจะเป็นสีเทาเนาะ กีก็จะลงเป็นสีเทาครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้แปรงหัวแบนแบบนี้นะคะ ในการเกลี่ยนะคะ ทุกคนเนี่ยค่อยๆแถบๆลงมานะคะ อันนี้คือต้องเบามือหน่อย อันนี้คือเป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ ที่สามารถทำได้นะคะ ใช้แปรงค่อยๆเกลี่ยลงมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วมันก็จะเป็นความแบบ smooth แบบนี้นะคะ เห็นไหม แล้วก็เข้าเครื่องอบได้เลยค่ะ หลังจากที่อบ หกสิบ วินาทีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กิ๊กก็จะมาลงสีน้ำเงินนะคะ ในฝั่งของสีน้ำเงินนะ ใช้เป็นแปรงที่มากับขวดทาเล็บแบบนี้เลยนะคะ ลงไปได้เลย อันนี้คือเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะคะ คือไม่ต้องใช้แปรงแบนๆก็ได้เนาะ หรือใครที่ถนัดที่จะใช้แปรงแบนก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้คือกิ๊กเอา สองวิธีนะคะ ที่ง่ายที่สุดมานะคะ เพื่อให้ทุกคนได้เลือกได้เนาะว่า สะดวกทำแบบไหนนะคะ อันนี้คือทาสีน้ำเงินเสร็จแล้วยังไม่ต้องเข้าอบนะคะ ทุกคนลงสีเทาอีกครึ่งนึงต่อได้เลยค่ะ ใช้แปรงเหมือนกันเนาะ แล้วก็เนี่ยค่อยๆแถบๆลงมาให้มันแบบมีความ smooth นะคะ สีมันก็จะแบบ จะกลืนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ทำให้แบบไม่มีเส้นไม่มีลายเส้นนะคะ จะเป็นเนื้อที่แบบเนียนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เข้าอบได้เลยค่ะ นี่นะคะทุกคนหลังจากอบอบเสร็จ หกสิบ วินาทีนะคะ จะให้ดูเนื้อน้องก่อนคือเนียนมากนะคะ แทบแบบไม่มีลายเส้นลายแปรงเลยนะคะ คือละมุนมาก จบงานด้วยการปิด top coat เหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้นะคะของกิ๊กที่ร้านกิ๊กจะใช้เป็น สาม ดี top แบบนี้นะคะ เป็น top กระจกนะ สามารถแบบ แทนการฝังอะไหล่ได้ด้วยนะคะ สำหรับแบบเล็กๆน้อยๆนะคะ คือตัวนี้ใช้ดีมาก ขวดละประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท มั้งไม่แน่ใจนะคะ น่าจะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ ใช้ท่าจบปิดงานได้เลย เสร็จแล้วนะคะ ก็เข้าเครื่องอบตามปกติได้เลยค่ะ หกสิบ วินาทีนะคะ นี่นะคะทุกคนเป็นไงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตามแบบเป๊ะๆเลยนะคะ จะได้ความที่ละมุนแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะลองเอามาแปะเล็บให้ดูว่าอยู่บนเล็บแล้วมันสวยขนาดไหน นี่เป็นไงสวยมากนะคะทุกคนสามารถเอาไปทำได้เลยนะคะ